อะ
เออ
<laughs>
เทพมากเลยอ่ะ
ยังตอนแรกเปิดมาในเฟซตรงไหนวะหาไม่เจอวะ
มันนั่งโหลดรอเลย
ช่างมันเถอะ
โหลดสี่เพลงรวดอะแล้วโอสุก็ล่ม
osu! ล่มหรือ osu! cooldown ถามจริง
ไม่รู้อะพี่รู้มัน พี่รู้เว็บมันแทบไม่ได้มันเข้าแทบไม่ได้อะแบบเข้าไปจะ search เพลงใช่ไหม มันขึ้นแบบตัวปีปี้มั้ง
อ่าฮะ
โหลด
อ๋ออันนั้นก็เว็บล่มถ้าเกิดเป็นไอ้นี่อะไรวะ
อ่า
เป็นมัสคอตของ osu! อะแล้วทำทำหน้าจะร้องไห้นั่นแหละเขาเรียก cooldown
อ๋อ คราวนี้เข้ามาอีกทีนึง
อ่ะ
โฮสต์ล่มเลยอะ
ล่ม เมื่อวานก็เน็ตก็เพิ่งล่อเอ้ยเมื่อ เมื่อกี้เน็ตก็เพิ่งล่ม
<laughs>
ล่มยาวด้วย ประมาณครึ่งชั่วโมงโทรไปแจ้งก็จะติดให้
โอ้ยไม่ได้ฝึกอะ Hard Rock อะฝึกแต่ในคอ
ไม่ได้ฝึกอะไรเลย เพิ่งไปตบกับกลุ่มจริงมาเนี่ย
อ้าว อ๋อลืมไปว่ากรรมการเขาจะส่อง
อ้าวพี่แป๊กไม่เที่ยงจะดูเราแข่งกันแล้วเนี่ย
ใช่ติด
แต่ว่าไม่แข่งกัน
พี่อายะไปส่องพี่อายะไปส่อง
แต่ว่ากรรมการไม่แข่ง
พี่อายะจะส่องใครวะ
อ้าวพี่นุ่นทำไมว่าเห็นพี่นุ่นแข่งไอ Player Blue อยู่เลยอะ
ฮะ
ว่าเห็นพี่นุ่นมันบอกว่ามันมี player Player Blue อะ
พี่ซ้อมเองนั้นนั่นแหละ ยังไม่ได้ full combo เลยอ่ะ
Player Blue บ่ได้เออะโห
เราไม่ได้สักอะไรเลย
<laughs>
อ้าวเขาพร้อมกันแล้วอ่ะ
อ๋อพร้อมมามาพร้อมเลยพี่นุ่นมาเลย
ฮาร์ฮาร์ล็อก hard ก็คงไม่หนักมากหรอกมั้ง
เอาพร้อมกันหมดละ
หนูขอตายแป๊บ
โอ้ยกลัว Hard Rock
Hard Rock เป็นอะไรที่แบบ
ยากโคตร
เกลียดมากโน้ตเล็ก
นั่นไงตอนแรกเปิดมาห้าสิบเลย น่าพลาดละ
น้องทักมากำลังจะพิมพ์
เฮ้ยพี่ปอนนำเมื่อกี้
ไม่ได้ โมโนเล็กไม่ถนัดนะ
เออไม่ถนัดอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเราไปแล้ว
ให้จ๋านี่ เอ ไอ ห้าสิบห้าไม่ใช่ เอ ไอ
โอ้ยผ่านแล้ว
ฆ่ามันเป็นสิบตัวแล้วเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้ตัวแดงแล้วตัวแดงแล้ว
ใครที่หนึ่งอ่ะ โอ้ยอยู่ที่สามอ่ะ พี่นุ่นอ่ะ
ทำไมทำไมเราอยู่ต่ำต่ำวะ
พี่บาสสองบนอยู่นั่นเนี่ย ทำไมต้องส่องโบทคนแรก
เพลงเพราะแต่แม่ง โคตรเล็กอย่างนี้
ช้าแต่ยากอ่ะ มือสั่นปะ
หรือไม่สั่นอะตอนนี้แม่ง โคตรเล็กพร้อมบวกแหลกๆตอนนี้เปิดตัว launcher ไม่ครับไม่อยู่
เซิร์ฟเซิร์ฟไปครับผมไม่รู้เป็นไรเปิดไม่ได้
รัน launcher launcher ไม่เซิร์ฟเวอร์
อะไร launcher ปิดเลยเลยเนี่ยโบปิดเลย เวลาถ้าถ้าเล่นไหมครับอยู่อะ
ไม่ก็เหมือนไอ้ตัวตัวตัวจะเข้าไป login นั่นแหละนั่นแหละเปิดไปค้างค้างไม่อยู่
เอาไปแล้ว
อุ้ยมือสั่นโอ้ยกดไม่ไปละ
โบเล่นเมาส์ only ใช่ปะ
เมาส์หนูครับ
ไม่ไม่ถึงกดกดเมาส์ใช่ปะ
ใช่ครับ เมาส์หนูอะแหละ
นั่นแหละเขาเรียกว่าเมาส์
ขนาดเล่นเมาส์ปากกายังได้ขนาดนี้เลย
อุ้ยยังมีลงท้ายอีก กดไม่ทัน มีลงท้ายอ้ายได้เอ ผิดตั้งห้าโอ้โห อ้าวพี่ปอนผิดไปเจ็ดเลย
โคตรเก่งอ่ะเล่นเมาส์อะขนาดที่เล่นเมาส์ปากกาที่ยังได้น้อยอ่ะ
อืม
อืม
โอ้ยมือสั่นหมดแล้ว ไม่เป็นอันพิมพ์เลย โอ้ฟีดแมนโอ้ยเพลงนี
อ่ะ ตกใจ
คิดเล่น้มาแล้ว
โอ้โห
ตอนแรกตกใจเพลงเฮ้ยอะไรวะ ดู
<laughs> พี่ปอนตกใจ อุ้ยยังยากอ่ะ
ไม่กระด้าง
เล่นด่วนเล่นด่วน
กระด้าง เล่นไมครับอยู่ไง แล้วเสียงมาจะ แบบเพลง เล่นแบบ
พร้อม จริงๆไม่พร้อม
เดี๋ยว ไมครับแบก แม่ง เกมแล้วก็ลงพิกเซลมอนได้ เราจะเล่นในซิงเกิล ถ่าย
กรรมการค้าง
พี่อายะไม่ออกอ่ะออกไปแล้วโอเค
ออกแล้ว
เออเออ
ใครหาวเนี่ย
พี่ปอน
เฮ้ยเดี๋ยวปิดภาพพื้นหลังก่อนเดี๋ยวเสียวเสียว
ฮิดเด้นก็คิดก็คิดว่าง่าย
พี่เจนก็ยากนะ
อย่างน้อยที่แบบตาย
เจ็บไม่ยากเข้าฮาร์ดล็อกแล้ว
โอ้ย hard rock อะโบเผลอไปใส่ hard rock อะเพลงเนี้ย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อายะอายะอายะ
ขอมาส่องชะ
ส่องพี่ปอนเหรอ อ้าวหลุดเลยกูทางมัน
โอ้ผิดลาวผิดละนาว อยู่ที่สี่เลย
เราจะตกแพทไม่ อย่าเพิ่งตก
อ่าหลุดละคอมโบ
เอาละเมาส์ตกแพทเอาละของแท้ละ
ผิดตืมเลย
ตอนนี้เล่น osu! เมาส์หนึ่งจุดเจ็ดห้าโอ้ยปล่อยเฟลแม่งเลย
ป๊าบแล้วกากมากเลยอะเพลงเนี้ย
โอ้กากเนาะ ไม่ดูไม่ดูโบ๊ทเลยเหรอ
อืมเราปิดไอ้ตรงนั้นอะ
โนเมาส์ตกแพท
เมื่อกี้เห็นพี่ปอนม่วง
นะคือกากดู
ซึ้ง
นั่นไง เอ้า อยู่ที่สองเฉย ดีใจ นึกว่าตก
อีตันก้าครับกำลังได้วิ่งเร็วนั่นเอง
กดมั่วแล้วตอนนี้
มาครับ
เพลงนี้รู้สึก
เฮ้ย จะตาม
easy เอ้ย easy เนี่ยน่าจะติด top มั้งถ้าจะไม่
โอ้ easy อ่ะพี่บนเล่น Double Time กับ Hard Rock อ่ะ ยังได้ A เลย
มันจะมีตรง history ตรงนี้อยู่ เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวส่งไป
อ่ะ
อ๋อ
ให้
Double Time มาแล้วอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Match History Available เนาะ
เพลงนี้ยังไม่ได้ฝึกเลย
นี่ไงเพลงในตำนานเลยได้ A ครับ
อันนี้ยังไม่ได้ rank อะไรเลยอ่ะ
โอ้แล้วเป็น mod ดี ที ด้วย
<laughs> ดีทีเลยพี่ hard เฮ้ย แต่บอกว่าไม่ค่อยยากนะ แต่ว่าถ้าเป็น triple tap อะยาก
มันได้แต่ full combo ยากนะ
triple tap อะยาก
อืม เล่นได้แต่ full combo สำหรับเรามันยากนะ
ไม่ไม่ไม่โบไม่ฟูอะ โบได้
เราไม่ได้เล่นบ่อยๆเพลงเนี้ย
โอ้พี่โบเล่นครั้งเดียวอยู่เลยรอบเดียวอยู่เลยเนี่ย
แต่ทุกโหมด แต่โหมดที่ไม่ค่อยแตกคือ standard ซี ที บี ก็ ซี ที บี เป็นโหมดแรกเลยมั้งที่เล่น
เอ้ย
ลองมามาเนี่ย แล้วก็ไทโกะ แล้วก็มาเล่น standard
พี่บาสส่องอย่าคนเดียวนะ อย่าเอาพี่จิ๊บมาส่องนะ
เฮ้ย
เอา
ลืม พูดถึง ซี ที บี จับ จับเป็นตัวเลข ซี ที บี ใช่
<laughs> เยี่ยม
ครับ แบบนิ้ว นิ้วเตรียมแล้ว
มีบอสเก่งอ่ะ
ฮะ
ยากเนี่ย
เนี่ยดับไอ triple tap อะยาก กินละนาวครับ
เลยครับ ทิ้งยาวมาเลยอ่ะสามลูกสี่เลยโอบินแรก โอ้เราอาจจะต้องหาบอลนะครับรู้สึกว่ามูเนี่ย
ง่ายครับ
ถือแต่โอบินแรกดาเมจพุ่งเยอะ
ง่ายนิดเลย
ย้อนหลังครับฮีโร่ และตองบอลนะครับตอนนี้ เบรกค้างมาไม่พ้นอย่างเดียวต้นนี้
โอ้ได้บี ได้อะไรกันอะ
ได้ได้สี่เลยเนี่ย
พี่นุ่นคงเอสอะ
อ้าวแลก ไม่น่ากดเข้าเวิร์ไมครับก่อนเลยได้
เอาไปแล้วครับหลุดคอมโบเรียบร้อย
ลองเข้านี่ดีกว่า โอเคเข้ากันนี่
เฮ้ย เมื่อไหร่จะจบ
อ๋อ
โอ้คอมโบกากมากเราเลย อ่า
ถ้าให้ติด top ห้าสิบจริงนะต้องใส่ กับ hidden
คิดเด่นด้วย จะ triple tap ไปไหนครับ โอ้ย เฮ้ย กระเทินไม่เอาในคอ
เปิดแค่เป็นหน้าไมครับเดียว
ตอนนี้ใครโดนส่องอ่ะพี่นุ่นหรือเปล่า
ที่สองไปแล้วรอบที่แล้วจะสองสี่
หมายถึงพี่นุ่นน่ะ
ตาหน้าพี่จะโดนสอง ชัวร์
อ๋อ
สองบากาบากาอยู่มั้ง
ใช่ น่าจะส่องพี่บักอะ โอ้ยพี่นุ่นชนะทุกแมตช์เลยอะ
พี่กาก
เทพ
โอ้ยถ้าถ้าพี่ว่าตัวเองกากแล้วพี่ไม่ดูคนอื่นเหรอ
ไม่ใช้งอปากกาเล่นน่ะ
รู้สึก เป็นแค่เศษเสี้ยวที่อยู่ใน โลกแห่ง osu อะไรอย่างงี้ป่ะ
โอ้ลบเก้าเลยอะ
ลบเก้าเลยเหรอ
ลบเก้าเลย
ปล่อยไว้แค่นี้เดี๋ยวพอแข่งเสร็จเดี๋ยวไปเล่นพิกเซลมอนกับพวกเฟียวเฟียวลี่คุง
ครับ โอเคครับ
อาร์เมคุงแล้วก็ปอกระจอบูมแซดตา
ไป เพลงสุดท้ายแล้ว
ไอแหละ
บริหารนิ้ว
โอเคพร้อม
บริหารนิ้ว เอาไม่ได้สคริปต์อยู่คนเดียว โอ้ แนะนำเพลงนี้ที่กรุณาปิดวิดีโอ เวียนหัวมาก พี่นุ่น โหดไป
stream อ่ะถ้า stream ถนัดกว่าโดดอ่ะจริงๆโดดไม่ชอบแต่ถ้าเกิด stream ได้
อืม โอ้ย
แต่ไอ้โน้ตโดดไม่ชอบเลยอ่ะอยากได้
โอ้
stream มากกว่ามันมันหนึ่ง
ยังไงอะ
เคยเล่นไอ้นั่นอ่ะ เอ็ก ไอ ฮับซันฮาเวนเกือบผ่านอ่ะไปไปตายตรงไอ้ตรงโน้ตคู่อ่ะ
บดบดเล่น
โน้ตโน้ตคู่ก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะจบอ่ะ
เอ้ย ลบ รอบที่แล้วลบเก้าตอนนี้บวกสิบเก้า
แรงไม่กระตุกเลย แรงไม่กระติกไม่กระตุกไม่กระตักอะไรเลย
ออกได้ยังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูคะแนนรวมทั้งหมดก่อนดีกว่า
ที่พี่ส่งลิงก์ไปให้แล้ว
ออกได้ยัง
อ่าเนี่ยโบทรู้แล้ว นะ Search Calculator เอา
แข่งไปกี่แมตช์เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ดูดิที่หนึ่ง ใครวะนนนนหนึ่ง <coughs> นนหนึ่งนนสอง นนสามนนสี่ทุกแมตช์เลยเนี่ย ไอ้นุ่นพูดผิดจำโทษ
นน
อายลิ้น
เดี๋ยวนี้พูดอะไรผิดถูก
ไม่เก่งภาษาไทย ไม่รู้ถูกหมดเลยอ่ะที่แคสเกมก็ผิดนั่นน่ะผิดบางคำ
เมื่อคุยกับเพื่อนอะกำลังคุยแบบดีๆ ลิ้นพันอะ
จู่ๆลิ้นมันก็พันกันแบบไร้สาเหตุว่างั้นเถอะ
เฮ้ย เพลงดูโดเรมีฟาซอนบากะบากะได้เหรอ เอาเอ้ยพี่นุ่นได้นี่หว่า ดูจากคะแนน
อะไรอ่ะ
เออเหรอ
พี่นุ่นน่ะได้ที่หนึ่งทุกรอบเลยอ่ะโห
ให้เล่นเมาส์ปากกา
โห
พี่ใช้เมาส์หนูอันละสี่ร้อยเอ้ยอันละเท่าไหร่วะ อันละ
หนูไม่รู้
เก้าสิบ
ฮะ
ตอนนี้ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย
เรารู้สึกว่าในนี้เราโกงมากเลยที่เราเล่นน่ะ
ระดับของที่มันจะเป็นเมาส์โน้ตบุ๊กแล้วมันจะมีปุ่มอ่ะเห็นนะ
อ่า
ที่ปรับไว้ต่ำสุดส่วนตัวเกมที่ปรับไว้ศูนย์จุดเจ็ดห้า
อ่า ให้ต่ำสุดอุ๊บ
อะไรนะ
ออกได้ยังครับโอเคออกนะคะ
เฮ้ย อันนี้ เอ้าได้เป็นหัวเฉย
ออกเลย
งั้นก็ออก
ออกเลย
จะไปเล่นเพลงอื่นแล้ว
ออก ออก